สวัสดีคนวันพุธนะคะ มาดูกันว่าดวงชะตานะใน โค้งสุดท้ายของปี 2566 หรือว่าช่วงนะก่อนสิ้นปี 2566 ของคนที่เกิดในวันพุธจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะเดี๋ยวจะหยิบไพ่ทั้งหมด 10 ใบนะคะกองละ 5 ใบนะคะมาดูกันคนที่เกิดในวันพุธเนาะนะจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณกันบ้างขอดูพลังงานหน่อยซิคนที่เกิดในวันพุธเนาะ โค้งสุดท้ายของปี 2566 หรือว่าช่วงท้ายนะช่วงก่อนสิ้นปีนะคะคนที่เกิดในวันพุธจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างใบแรกมาโอ้โหบรรยากาศดี happy นะดูจะ happy นะในครึ่งปีในช่วงสุดท้ายโอ้ธาตุไม้สมบูรณ์โอ้ดูมีพละกำลังมหาศาลเนาะนะดูมีกำลังมหาศาลดูมีความสดชื่นแจ่มใสในชีวิตมากเลยอะนะ ดูมีการเรื่องของความลับแสดงว่าช่วงท้ายปีอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะ รู้แต่พูดไม่ได้ <laughs> ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย ผีผลักด้วยนะ แสดงว่าน่าจะมีโอกาสที่จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเป็นไปได้เหมือนกัน สุดท้ายค่ะดูจากพลังงานตรงนี้โอ้ ดูเหมือนมีอะไรคอยคุ้มครองป้องภัยดูมีเซนส์นะคุณอาจจะมีเซนส์มีสัมผัสพิเศษอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเป็นไปได้ว่าให้ระมัดระวังคำพูดและการสื่อสารในช่วงเวลานี้เป็นไปได้เช่นเดียวกันขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยโอเค Knight of Wands นะคะ โอ้ Ace of Wands อะไรอีกว้าว Page of Wands นะคะ Six of Wands โอ้โหพลังงานในเรื่องของการงานโดดเด่นเหลือเกิน Ace of Cups โอ้โห คนที่เกิดในวันพุธนะต้องบอกเลยว่า เป็นช่วงเวลาดีๆเหลือเกินนะคะที่ในโค้งสุดท้ายของปี 2516 หรือช่วงก่อนจะสิ้นปี 2516 นะมีโอกาสเหลือเกินว่าชีวิตของคุณเนาะกำลังจะ เขาเรียกได้ว่ามีความสุขกายสบายใจมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีข่าวดีมีสิ่งดีๆมีโอกาสดีๆมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ต้องบอกเลยว่าดูเหมือนจะได้ความสำเร็จแบบปุบปับฉับพลันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วยนะคะมีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างมากในโค้งสุดท้ายของปีอิ่มเอมใจ happy มีความสุขสุขกายสบายใจมากๆนะคะแต่ให้ระวังคำพูดและการสื่อสารของคุณเนาะเพราะจะส่งผลนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การงานการเงินความรักความสัมพันธ์นะหรือแม้กระทั่งเรื่องของ สิ่งที่เราคาดหวังหรือสิ่งที่เราปรารถนาด้วยก็แล้วแต่นะคะอาจจะเป็นในลักษณะนั้นอ่ะเดี๋ยวเจาะทีละประเด็นกันละกันเอาในเรื่องของสุขภาพก่อนสุขภาพเนี่ยระวังในเรื่องของสุขภาพทางช่องปากนะคะอาจจะมีฟันผุนะคะ หรืออาจจะมีเจ็บปากร้อนนงร้อนในนะ ระวังอุบัติเหตุเล็กน้อยหกล้มหกลุกตกหลุมตกบ่อนะหรือปวดเมื่อยนะเวียนหัวเวียนศีรษะปวดหัวปวดศีรษะนะคะปวดเมื่อยร่างกายนะหรืออาจจะนั่งนานยืนนานเกินไปอาจจะมีในลักษณะนี้นะคะ อาจจะมีในลักษณะนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณ ไม่ได้อะไรมากมายก็ต้องบอกโดยรวมแล้วอาจจะมีปวดบ่าปวดไหล่ นะปวดบ่าปวดไหล่ด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณดูแลสุขภาพดีอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่มีอะไรมากมายมันแค่ปวดเมื่อยเนื้อตัวตามการใช้งานของร่างกายของคุณนั่นแหละนะคะส่วนในเรื่องของ การงานต้องบอกว่าการงานมีโอกาสประสบความสำเร็จมากถ้าคิดจะได้งานใหม่มีโอกาสได้งานใหม่โค้งสุดท้ายของปีอาจจะได้ข่าวดีเลยว่าคุณได้งานใหม่นะหรือคุณอาจจะได้ตำแหน่งใหม่คุณอาจจะได้ระดับเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะคุณจะได้ข่าวดีในเรื่องของการงานในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนะคะ มีโอกาสว่าคุณจะได้ข่าวดีเรื่องการงานมากๆอาจจะได้งานใหม่ได้ตำแหน่งใหม่ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนระดับนะได้โอกาสดีๆที่จะทำให้การงานของคุณมั่นคงหรือถ้าเกิดคุณทำธุรกิจก็ต้องบอกเลยคุณจะได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจของคุณธุรกิจของคุณอาจจะมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองได้ขยายสาขาหรือมีหลักมีฐานมีความมั่นคงมากขึ้นนะช่วงโค้งสุดท้ายของปี ต้องบอกเลยธุรกิจจะเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองมากลูกค้าลูกหาจะเข้าเยอะนะคะคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานของคุณได้ข่าวดีสิ่งดีโอกาสดีๆแล้วที่สำคัญต้องบอกเลยนะในโค้งสุดท้ายของ สิ้นปี 2016 นะหรือว่าช่วงก่อนสิ้นปีนะมีโอกาสว่าคุณจะมีโชคลาภด้วยนะ มีโอกาสจะมีโชคลาภเด็กผู้หญิงนะจะเอาโชคเอาลาภมาให้กับคุณนะมีโอกาสในลักษณะนี้นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าในส่วนของ การเงินเนี่ยจะ happy นะ happy มีเงินมั่งคั่งมั่งมีอุดมสมบูรณ์นะมีโอกาสว่าจะมีการเงินที่ดีเข้ามาหลั่งไหลแล้วมีโชคลาภอ่ะนะโชคจากการเสี่ยงโชคโชคจากการโชคลาภลอยนะมีโอกาสนะ โชคจากการเสี่ยงทายอะไรต่างๆนะมีโอกาสที่จะได้ด้วย ได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะช่วงนี้ให้ระวังคำพูดการสื่อสารถ้ายิ่งคุณนะอวยพรให้ตัวเองเยอะๆนะในช่วง ท้ายนะท้ายปีนี้นะถ้ายิ่งคุณอวยพรพูดสิ่งดีๆอวยพรสิ่งดีๆให้กับตัวเองบ่อยๆนะสิ่งอะไรที่คุณคาดหวังอาจจะได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันโชคลาภความสำเร็จได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยแต่ถ้าเกิดพูดไม่ดีมันจะส่งผลไปตามคำพูดของเราเนาะเพราะนั้นระวังในเรื่องของคำพูดรวมไปถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าเกิดว่าคุณโสดอยู่มีแฟนใหม่แน่ มีแฟนใหม่ได้พบรักใหม่แน่นอนและ happy กว่าเดิมมีความสุขกว่าเดิมนะถ้าเพิ่งจบความสัมพันธ์มาก็ต้องบอกเลยช่างมัน ช่างมันเพราะว่าคนใหม่มันจะ happy เด้อนะคนใหม่จะเป็นคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสคู่ที่ส่งเสริมกันไปในทิศทางที่ดีทำให้ชีวิตของคุณ happy กว่าเดิม ถ้าสถานะไม่ชัดเจนมีโอกาสที่จะชัดเจนก็ได้นะถ้าทะเลาะกันงอนกันอยู่มีโอกาสว่าความสัมพันธ์นะอาจจะได้กลับมาดีกันแต่สิ่งที่ต้องระวังนะในเรื่องของความสัมพันธ์ทั้งหมดเลยก็คือระวังคำพูดและการสื่อสารพูดดีสื่อสารดีนะความสัมพันธ์จะดีมากนะเพราะนั้นระวังคำพูดและการสื่อสารเท่านั้นเองส่วนถ้าเกิดว่านะคะ ในเรื่องของคนที่มีคู่อยู่แล้วเนาะหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่แล้วคือถ้างอนกันเนาะระวังคำพูดและการสื่อสารเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์มันดีอยู่แล้วเนาะก็นี่แหละก็ระวังคำพูดและการสื่อสารนี่แหละนะคะเข้าไว้เท่านั้นเองเพราะโดยรวมแล้วมีโอกาสด้วยมีโอกาสมีงานแต่งด้วยมีโอกาสมีการสู่ขอมีโอกาส ที่จะมีการพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่อะไรต่างๆด้วยเหมือนกันมีการผูกมัดกันมีโอกาสมีข่าวดีสิ่งดีมีงานแต่งมีงานมงคลมีงานเฉลิมฉลองนะมีโอกาสในลักษณะนี้นะคะหรือถ้าเกิดใครหวังในเรื่องของลูกเนาะมีโอกาสมีลูกสมหวังดังใจด้วยเหมือนกันนะสุขภาพแข็งแรงดีนะคะมีโอกาสในลักษณะนี้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะต้องบอกเลยคนที่เกิดในวันพุธนะคะในโค้งสุดท้ายของปี 2016 เนาะหรือว่าช่วงสุดท้ายนะคะช่วงก่อนสิ้นปี 2516 เนาะมีโอกาสเหลือเกินว่าชีวิตของคุณกำลังจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีข่าวดีสิ่งดีๆโอกาสดีๆเกิดขึ้นชีวิตมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะหรือเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่ดีขึ้นนับตั้งแต่โค้งสุดท้ายของปี 2016 นะเคลื่อนไปจนถึงปี 67 เลยมันเป็นจุดที่จะทำให้คุณดีขึ้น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 ไปเรื่อยๆนะชีวิตจะเริ่มต้นนะมีความอุดมสมบูรณ์นับตั้งแต่ปลายปีนี้เป็นต้นไปเลยไปจนถึงปีหน้าบรรยากาศดี happy มีความสุขชีวิตอุดมสมบูรณ์รอบด้านทั้งการงานการเงินการเรียนความรักแล้วก็สุขภาพเลย